ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมนายแพทย์ณัฐวุฒิ วัดน้ำค้างนะครับ จักษุแพทย์และผู้บริหารณตาจักษุคลินิกนะครับ จะขอมาเรียนประชาสัมพันธ์นะครับ งานประชุมรูปแบบเชิงวิชาการนะฮะที่เราทำมาเป็นครั้งที่ 2 ที่เราจะจัดกันที่ณตาจักษุคลินิกนะครับ ในวันอังคารที่ 18 กรกฎาคมนะฮะเวลาประมาณบ่ายโมงจนถึงบ่าย5โมงเย็นนะครับ ซึ่ง งานครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นการจัดประชุมเนี่ยเป็นครั้งที่2นะฮะที่เราเน้นเนื้อหาเนี่ยนะครับสำหรับเรื่องการตรวจรักษานะฮะโรคตาแห้งเชิงลึกนะฮะที่ต้นเหตุหรือที่สาเหตุนะครับให้จริงจังและได้ผลนะฮะโดยจะมีรูปแบบลักษณะการบรรยายนะครับและประกอบไปด้วยการบรรยายและการทำเวิร์กช็อป Skill Transfer ซึ่งก็คือการถ่ายทอดประสบการณ์ในการ ทำรักษาต่างๆนะฮะซึ่งจะมีอยู่ 4 station นะครับซึ่งการประชุมครั้งนี้เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับ คุณหมอจักษุแพทย์นะครับที่สนใจการรักษาโรคตาแห้ง เชิงลึกที่สาเหตุนะฮะหรือเรียกว่า Ocular Surface Disease นะครับให้ ได้อย่างมีประสิทธิผลนะครับ รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ที่ทำงานทางด้าน จักษุวิทยาด้วยนะฮะโดย รูปแบบนะครับก็จะมีช่วงแรกเป็นการบรรยายนะฮะก็จะมีการบรรยาย เกี่ยวกับเรื่อง concept guideline ของการรักษาโดยใช้ D2 นะฮะต่อมาก็จะเป็นเรื่องการบรรยายเกี่ยวกับยาตัวต่างๆ ที่เราจะต้องเอามาผสมผสานกันในการรักษาโรคตาแห้ง part ที่ 3 ก็จะเป็น part ของการรักษาด้วยการทำการนวดเปลือกตา หรือเรียกว่า Meibum Expression แล้วก็การทำความสะอาดเปลือกตาหรือ Eyelid Hygiene Treatment ส่วน part ที่4เนี่ยเป็น part ที่สำคัญมาก แล้วก็เป็นเรื่องที่ทันสมัยแล้วก็อัปเดตนะฮะ โดยการนำเทคโนโลยีการรักษาด้วยแสงนะฮะมาใช้รักษาเพื่อกระตุ้นโมเลกุลของต่อมสร้างน้ำตา หรือ meibomian gland เนี่ยให้กลับมาทำงานดีขึ้นได้ ซึ่งเราเรียกว่าการรักษาด้วยแสงโดยใช้ IPL นะฮะใครที่มางานนี้นะครับ ผมมั่นใจเลยว่าจะได้ทั้งความรู้ ได้ทั้ง ประสบการณ์นะครับ และได้ hand on ด้วยนะครับ ได้ skill transfer เราก็จะ ค่อยๆนะครับบรรยายไปแล้วก็มี เวิร์กช็อปต่อไป ในขณะเดียวกันเนี่ยขณะที่บรรยายเราก็จะเป็นลักษณะเป็น didactic course ซึ่งสามารถที่จะเปิดโอกาสให้ผู้ฟังและผู้บรรยายเนี่ยได้มีการพูดคุยซักถามข้อสงสัยกันณตอนนั้นได้เลย ซึ่งก็จะทำให้ เกิดประโยชน์สูงสุดจากการ จัดงานวิชาการครั้งนี้นะครับทางทีมผู้บริหารของหน้าตาจักษุเนี่ยนะครับก็หวังใจว่าคราวนี้เนี่ยเราจัดเป็นครั้งที่2ละเราพยายามจะจัดวิชาการที่เป็นเวทีให้ จักษุแพทย์เราเนี่ยนะครับได้แลกเปลี่ยนความรู้กันและนำความรู้เนี่ยพัฒนาความรู้ใหม่ๆนะครับเอามาแล้วก็สังเคราะห์แล้วก็วิจัยแล้วก็ นำมาปฏิบัติแล้วก็ apply ใช้กับคนไข้ของเราเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับการรักษานะครับแล้วก็หวังว่าจะเจอกันนะครับในวันที่อังคารที่ 18 กรกฎาคมนะครับแล้วก็ ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็ ที่ QR code ของ โบชัวเนี่ยสามารถสแกนเข้ามาลงทะเบียนนะครับแต่ว่าเรียนว่าท่านใดที่สนใจจริงๆในสาขานี้อยากให้มาออนไซต์จะได้ประโยชน์มากจริงๆนะฮะเพราะเนื้อหาเนี่ยนะครับแน่นจริงๆแล้วก็มาแล้วก็ได้ประโยชน์กลับไปแน่นอนครับสวัสดีครับ